สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วนะจ๋า วันนี้เป็นเมนูขนมหวานค่ะ กล้วยแขก กล้วยแขกของป้ากวางวันนี้นะคะ เป็นกล้วยหอมจ้ะเพื่อนๆ เราจะทำกล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ กลายเป็นกล้วยแขกได้เหมือนกันเลยค่ะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆ เนาะ ความเป็นสีน้ำตาลของเขาเนี่ยเพื่อนๆ จะเอาน้ำตาลแก่น้ำตาลเข้มก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้มันไหม้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้ามันไหม้นะ มันจะขมจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิคะ นะ หน้าตาน่ารับประทาน เดี๋ยวป้ากวางจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่าความกรอบของเขาอ่ะ จะกรอบขนาดไหน มันสุดยอดมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ นะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ ของป้ากวางจะไม่หวานมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบเนาะ สุดยอดแห่งความกรอบเลยค่ะ สูตรนี้ อีกคำหนึ่ง โอ้ <laughs> กรอบแต่ไม่แข็งนะคะเพื่อนๆ กรอบแต่นุ่มละมุนในปาก กรอบนอกนุ่มใน <laughs> โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆ ไปดูสูตรกันนะคะ รับรองจะชอบ เชิญจ้า
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบสำหรับการทำกล้วยแขกกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ปริมาณป้ากวางขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ วันนี้ป้ากวางจะใช้แบบกล้วยหอมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งไม่มีกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะใช้กล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ป้ากวางใช้กล้วยหอมที่เป็นลักษณะแบบห่ามๆ หน่อยนะคะ คือเขายังไม่งอมอะค่ะ ก็ยังแข็งๆ อยู่นะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย น้ำปูนใส มะพร้าวขูด เกลือ งาขาวงาดำ คั่วให้เรียบร้อยนะคะ จะได้หอมๆ แล้วก็จะมีน้ำเย็นเจี๊ยบ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมกันนะคะ อ่ะต่อไปจะเป็นการผสมแป้งกันแล้วนะคะเพื่อนๆ วิธีทำของการทำกล้วยแขกเนี่ยง่ายสุดๆเลยนะ นี่ค่ะ ปริมาณสัดส่วน ก็คือใส่ทุกอย่างนะคะ ให้พร้อมกันเลย แป้ง 3 แป้งนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำปูนใสก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำปูนใสลงไป เพราะว่าน้ำปูนใสเนี่ยจะทำให้แป้งทอดกรอบของเราเนี่ยนะ กรอบนะจ๊ะ เราก็จะทำการคนเขานะคะ ให้เขาเข้ากันนะให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ป้ากวางก็จะใช้มือลงไปขยำเลยนะคะ เพราะว่าการใช้มือขยำเนี่ย เขาจะได้เข้ากันง่ายๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเราก็จะใส่น้ำเย็นเจี๊ยบลงไปสักหน่อยนะคะคือเนื้อแป้งเนี่ยก็จะไม่เหลวไม่ข้นจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราจะใส่ประมาณไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความหวานความชอบนะจ๊ะเนาะ แล้วแต่ว่าจะเอาหวานจี๊ดหวานจัดหรือยังไงนะคะ แล้วแต่เลยจ้าอันนี้นะต่อไปค่ะ เราก็จะมาใส่มะพร้าวขูดจ้า ใส่ลงไปเลย คนให้เขาเข้ากันต่อไปนะคะก็จะใส่งาค่ะปึ๊บ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยเด้อค่ะเด้องาแล้วก็เกลือค่ะ เกือบลืมเลย เกลือใส่ลงไปสักหน่อยนึงค่ะ เพื่อว่าแป้งของเราจะไม่มีรสชาติเค็มๆก่อยๆนะคะ หวานๆเนาะ จะได้อร่อยๆนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แป้งทอดกล้วยแขก จะไม่เหลวแล้วก็จะไม่ข้นจนเกินไปเด้อค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเรามาหั่นกล้วยใส่กันเลยนะคะ เวลาที่เราจะหั่นกล้วย เราก็นี่ค่ะ ตัดจากข้างบนลงมาข้างล่างเลยนะคะ กล้วยหอมของมะกวางรุ่นนี้ลูกจะเล็กๆนะคะ เราก็จะมาหั่นแบบเป็นทางยาวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ากล้วยลูกใหญ่เราก็จะหั่นสัก4ส่วนนะคะ ถ้ากล้วยลูกเล็กก็จะหั่นสัก3ส่วนเนาะ เนี่ย ความหนาก็พอประมาณนะคะ ป้ากวางก็จะหั่นได้3ส่วนเนาะค่ะ เพราะว่าลูกเขาเล็กค่ะเวลาที่เราจะทอดเนี่ยเราก็ค่อยๆหั่นกล้วยลงไปผสมนะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นกล้วยทิ้งไว้นานๆเนี่ย ถ้าเรายังไม่ผสมแป้งเนี่ย กล้วยเขาจะดำจ้ะเพื่อนๆนะ เราก็ทอดไปหั่นกล้วยไปนะคะนะ เนี่ยค่ะ เขาจะ แข็งแข็งจ้ะเพื่อนๆนะ เขาจะยังไม่งอมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบกล้วยแบบไหนนะคะ บางคนก็อาจจะชอบกล้วยงอมก็ได้เนาะ มาค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการทอดกล้วยกันแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระทะหรือว่าถ้าไม่มีกระทะก็ใช้หม้อก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป เปิดไฟกลางเด้อค่ะเพื่อนๆ ให้น้ำมันพืชของเราเนี่ยร้อนในระดับไฟกลางนะคะ ใส่ลงไป ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ น้ำมันทอด นี่เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอากล้วยลงไปทอดเลยค่ะ เอาลงทีละชิ้นละชิ้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ นี่คือน้ำมันร้อนๆ คือใช้ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะใส่ลงไป ตามที่ ความกว้างของหม้อของกระทะนะคะ จะเอามากเอาน้อยนะจ๊ะเนาะ ทอดลงไป อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้กล้วยเซ็ตตัวก่อนเราค่อยคนนะคะ นี่ใส่ลงไป ช่วงที่เราทอดรอให้กล้วยเซ็ตตัว เราก็หั่นกล้วยรอบต่อไปค่ะ ค่อยๆทยอยหั่นทยอยทอดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอกล้วยเซ็ตตัวนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมากลับด้านกันนะคะ ค่อยๆพลิกไปนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มแบบเหลืองๆนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆ ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอเขาเหลืองนะคะ เพื่อนๆจะเอาเหลืองขนาดไหนแล้วแต่ความชอบด้วยค่ะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงหรือไม่ก็พักไว้ในกระดาษซับมันนะคะนะ เพราะว่าเวลาที่เขาแห้งตัวที่เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ สีของเขาจะเข้มกว่า ปกตินะคะเพื่อนๆ เราก็อย่าเอาน้ำตาลมากนะคะ เนี่ยค่ะป้ากวางก็จะเอาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ น้ำตาล เนี่ยค่ะ พักไว้แบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะสะเด็ดน้ำมันแล้วเขาก็จะกรอบ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยแขกของป้ากวาง นี่นะคะ กรอบมากนะคะ ด้านนอกจ้ะเพื่อนๆนะได้ยินเสียงไหมคะ นั่น น่ากรอบมากนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังอุ่นๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบสูตร กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป และก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของป้ากวางสำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีจ้า
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh, no.